เฮ้ย ไป กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ อยู่
เอาเสืออยู่นี่ออกมา
ถ้าเดินอาบน้ำบ่ลูก
ยัง
เออยังอยู่ บ่ มันก็งามอยู่ดอกมันเป็นชุดนอน
นอนในไซมันมีดอกไม้อยู
เออ่เปลี่ยนให้ยังซะ ใส่แล้วแล้ว งามอยู่ <laughs> ใส่แล้วแล้วขาวกับทรงผมเลย มันห่อนเด้จึงใส่กางเกงขายาว <laughs> สบายดี
บ่ว่าจะมาดีดอก
สบายดี
ดอยมึงเก้ถูก
อ้าว นับว่า
ก็บอกอยู่เป็นชุดนอนชุดเที่ยว
ชุดเที่ยวว่าอยู่
โอ้ย
อันนี้คือชุดอยู่บ้านบ่
แม่นชุดอยู่บ้านตัวนั้น
อันนี้คือชุดอยู่บ้าน อันนี้คือชุดเที่ยว
แม่น ลูกยืนลูก
เห็นไหม จูดีเอ๋ย
ลูกยืน แม่ก็รู้อยู่เจ้าเห็นว่ามือลงไปเฮว่าที่วันนุ่งชุดนี้แล้วสิลูก
อ๋อใช่ชุดนี้บ่
โอ้ย
จักปากกำลังเบอร์อยู่ <laughs> ยังไม่ได้สังเกตเบิ่งไผ่เลย
สบายดีอ่ะสบายดีลูกละสบายดีกันสบายดีไปดูกันสบายดีนะมือมือ
แม่
โลยโลอ่ะสบายดีก็ได้ล่ะ อันนี้ก็ ชุดอยู่เพื่อนนี่ไงงามๆชุดออกข้างนอกเพื่อนนี่นะชุดออกข้างนอก
อืมเที่ยว ได้ดิ ว่างงาม
อ่างามสุดแล้ว ทางน้องวิวมีชุดงามน้องวิวชุดเก่าชุดหันคืออยู่อยู่ยังอยู่หันเบิด <laughs> บ่มีชุดเที่ยวน้องวิวเฮาเนาะ one two
เดี๋ยวอยู่เพื่อนอยู่ใช่อยู่อะไรนั่น
แม่เฮ้ย กับแม่เฮ้ยแม่ไม่ซื้อเสื้อให้
สวัสดีป้าลุงเน่ลูก แม่มันกินน้ำแม่
ทำไมแก กับแม่เล่
เอ้าคือเปลี่ยนชุดได้อยู่
กับแม่เล่อีแม่เลยซื้อเสื้อให้
โอ้ยแม่นี่เนาะคือเสือลูกเนาะ
ซื้อให้แต่ยูดิกับเนเน่
เอ้ย
มาแล้วนั่นเพิ่นน่ะ
ป้าก็คือกันแล้วแหละ
ลูกป้าป้ายังไม่ได้ชื่อเลยลูกเอ้ย
เจ้าซื้อแล้วเห็นแต่มือแหละ
แม่บอก
ให้เห็นทุกมือ
เมาเมาเมาแดง
ตอนนั้นเจ้านั่นค่ะ
เมาไปเรื่อยๆเพิ่นน่ะ
เอาที่บอกไปเลย
เมาไปเรื่อย
เจ้าหาหาก็ซื้อเกิดไข่ลูกเจ้าเอาทุกมือ
ใจเล็ก แม่นบอก
แม่น
คือตอนไหน
ได้แล้ว เยอะซื้อตอนมือนั่นค่ะเด้
ตอนเมื่อไรลูก
มือตอนนี้นี่ยังน้อยกับดูดิค่ะ
บอกตอนนี้ตอนนี้ใหญ่เลยลูก
เออ
เรียบร้อยแล้วใหญ่เรียบร้อยแล้ว
เออ เพิ่นให้เอื้อยลงอะไรเน่เน่หั่นน่ะ
อืม
ใส่กันได้หวาน <laughs> ท่านหอดใส่ใส่กันได้หวานสามพระองค์ เคาะหัวกันเด้อเด้อ
ว่าทำเด้อใหม่เหรอ
เออ
ใส่หน้าบอก
ของ หยัดแมน
เปิดแล้วเนาะ
มาหมาป้าป๋า มาหมาป้าป๋า
โอ้ยปลายังมามา
妈妈，
อ้าวมันกำลังลงว่ะจ้ะ
爸爸是是马
ตรงใส่
在
ลงเฮือน
出
ตอนโทรถามว่าลงแล้วว่ากำลังลงกำลังลงว่ะจ้ะ
爸爸阿妈
เป็นท่าผิวได้ผิวมันมี
หืม เนย
มาพี่ยุเอามาพี่
ป้าป๋า
อ่ะคือคือท่าผิว
ยังน้องโดดให้น้องโดดล่ะ โอ้ให้เอ้ยดิ่นหน่อยหนึงหน่อยให้เอ้ยดิ่นกันน้ำเนาะเอ้ยบ่เคยเด่น
เอ้ยยังหน่อยอยู่เลยลูก
อืม
ไอ้เอ้ยก็โต เนาะไอ้เอ้ยก็โตแล้วลูกเนาะ ไปไปเห็นผมงามแท้
แม่
บอก ว่าใส่เสื้อแขนสั้นแต่ว่ามันร้อน
งาม งามไทยกิบนะแม่เอ้ยหนีบแล้วว่ากี่กิบ
ห้องหนาวตอนแรกสินะ อีแม่ใช้เสือแขนสั้น
วันนี้สิพากัน ข้ามไปมกห้วยพี่น้องเอ้ย
ยื้อเอามาพี่
จักสิมีหยังสิได้หยังกัน จะไปซื้อหยังปะ
เอามา
ไปดินซื้อเนาะ บ่ได้จ้างค่ารถเนาะ
บอก อารมณ์มันออก
อยู่อยู่ อยู่นี่
โอ
มันออก้ไง
เพิ่นเอาให้เนาะ
เป็นยังลูก มันเป็นยังเป็นยัง
นี่นี่ป้าสิถามนี่อยู่ อยู่ สิพากันไปใช้ลูกนี่ พากันไปฟังไทยไปเที่ยวใช่นี่นะ บ่
เราไปสั่นพิซซี่
โดมิสันวิกซี่สิซื้อบ่
กลับกลับมา
แล้วกลับมาเข้าตลาดนั่นบ่
แม่
ซื้อปลาบ่มีหัว <laughs> ซื้อ
ไปไปสองสามรอบมาเจอเลย
บ่มีบ่ ปลาบ่มีหัวเบิด
มันคือตัวใหญ่ใหญ่สุดเลย มาดู มันคืออปูอปีแท้
เพราะใหญ่ขึ้นได้เลยอ้วนขึ้นได้เลยตุ้ยขึ้นได้เลยนะ
ไม่ได้คืออปูอปีแท้ลูกที่สุดเลยเหรอ บอก
คือพ่อคือแม่เขาแหละ พ่อแม่เขาก็ลุยลุยขึ้นมันว่าจะได้ลดพอดี
มันก็ลุยลุยถึงดิ
เออ
อืม
โดย
บ่ได้เห็นมีบ่
ไม่กิน กินทับผิวไปแล้วเฮ้ยมาท่ามาตา
เห็นอยู่ เห็นกันเห็นยังเห็นกะมันสิได้เอาอะไร เนาะ <laughs> น่าอยู่เนาะ เห็ดดงป่าอะไรคนเนี่ยเห็ด เห็ดแต่งตัวงามนั่นหนึ่งลงโหลดลานโอ้ยอุกใจเด้
เห็นอยู่ในบ้านเลยอยู่
เมื่อยเด้หาเสื้อผ้างามมาให้ป้าใส่หน่อยไป
ไม่ไปส่งไปส่งอีกนะมึงนี่
จะมาลงเลยจ้ะ
มาด่านลงมานี่เนี่ยแต่งตัวงานเนี่ยมาได้โดดอ่ะ
โอ้ยแม่จะได้ชุดงามเลย
อี
ไอ้เปลวบ่ได้อยากไปบ่
โบ
มีหมู่เลย
เอาเงิน
จะ เอ อันนี้เหมือน
ใครไปกับพี่หนุ่นมาเฝ้า
นี่เหมือน อ่าตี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  เพิ่นให้เพิ่นเผาเฮือนทั้งไอ้เปลวมานี่นะ
แม่อันนี้คือรถ
พอดีมีช่างเพิ่นมาทาสีเฮือน
แม่ แม่
กับไอ้นุ่นไอ้ปาย
แม่ แม่ แม่อันนี้รถ
ไปเผานั่นน่ะ
ถามอน
ปัดปัดถามว่าลงเทพเนาะ
ไปเลยเนาะ
ไปใส่บ่ได้เลยบาท
แต่ว่าได้เพิ่น
สิหามแล้วก็บ่ได้บาท
ไม่
บ่ได้ลงไปบ่หึงละ
สองอาทิตย์
<laughs> ลงบ่หึงได้
สองอาทิตย์แล้วสิลงมาอาทิตย์
เออ
อยู่แล้วก็ลงไปใหม่อีกเหรอ
เออ
แล้วว่าสิเฮ็ดหน้ากับโตแล้วปะ เฮ้ย ปะมอ ตอนไหน ตอนอัน ลงมงนั่งอยู่หน้ากับข่าวของน้ำเฮ็ดเฮ็ดกับปุ้มกินได้
โดยเออ
แล้วว่าเฮ็ดแล้วมันอุ้ย
พุ่นน่ะ โอ้พ่อก็บ่ได้ว่าสิลดสิหยังว่าแล้วบอกมาให้ลูกแล้วกรุยกรุย เดี๋ยวไปทั้งข้างในวันว่าสี่ห้าเดือนพุ่นแหละให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจอยได้เดี๋ยวนี้นะ
เอ้ ยจอยแล้วว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
จอยแล้ว
ถือว่าอิหยังก็
ฮะ
อิหยังก็ห้องป้าก็ห้องอิหยังก็ดีท็อกซ์ซะบ่
ครับ
บ่ได้ห่อเติมดอก
แม่
ลงสองขีดนะ
เอิดปากคือว่าป้า
ลงสองขีด มีทองลงสองขีด
เอิดปากคือว่า
ป่ะลงสองขีด <laughs> ยังบ่ฮอดโลเจ้า
เอ๊ะกินน้ำก่อน
ป้า ป้าป้าป้า
ตอนตอน
ป้าป้า
เอากินน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอน ตอนขี่นะลงสองขีด
ไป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 
ตอนขีด
เอ๊ะน่ะ
เห็นบ้านจะเห็นไหม
เออป้าว่าลงตอนตอนตอนเอออะไรป้าว่าลงสองขีดอ่ะ
ฮะ
ลงก่อนเข้าห้องน้ำเขาว่า ลงกินได้เมื่อคืนนี่กับกีสามันนั่งกินข้าวมัน
อ่าใช่แล้วมันลงจะคิด
มันลักกินข้าวกินข้าวจนได้เลย
เอาใจเอ้ยมันใจบ่ได้เอ้ยมันใจเกิดบ่ได้ป้า มันใจเกิดบ่ได้แล้วล่ะ
เกือบได้มั้งแม่แน่หน้าแน่หลังอยู่
ได้ ได้ เอาไปไหนนะ
เรียนบูเป็นบ้าแน่แน่หน้าแน่หลังอยู่เลย
เออ อ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่ มันใจบ่ได้อ่ะ ใจได้อ่ะ ตูก็นั่งลงเลย นั่งลงแล้วก็ใส่เลย
เนี่ยนี่ใช่ไหมนี่
นี่ใส่ได้นี่นะ
นี่ใช่ตัวไม้กันนี่
นี่ใส่เป็นเลย
พุ่นนี่อยู่โต๊ะคุณเกิดคุณ
โตเห็นป่ะ นี่ใช่
โต๊ะนั่งนะ
โอ้ เราเห็นยังนี่หลังคาเฮือนบ่
จะได้ไปใส่อะไรคุณเจ
อ่ะ เดินเด้บาท
หากุญแจรถกัน
หากุญแจรถ
หลังตู้
ว้า
แต่อายานไม่ได้ไป
ว <laughs>
เอ้ยเอาเครื่องไปเอาเครื่องไป ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เกิดแด้เกิดแด้
ได้ไปเลย อ๋อ เย่
นี่จะได้เบิ่งมาได้บ่มันนี่ได้เบิ่งมันนี่นะ
มาได้ใช่น่ะ
พาไปเบิ่งสวนสัตว์
ฮะ
พาไปสวนสัตว์
ส่วนสั้นพวกมาหาร เอาลูกข่อยบ่ได้ไปจ้าบ่ได้
ตัวเอาแม่
ฮะ
ตัวเอาแล้วแม่
เอา พี่เปียว
ไม่ไร
ยาแล้ว
แม่ไปมาช่วยทำ
ว่ายาหลับนั่งงอไฟเลย
แม่ น่าเห็นห้าสิบบาท
<laughs>
แม่ น่าเห็นห้า
โอ้ยคนขึ้นรถขึ้นนั่งเลยเนาะให้ได้สบายคนบัดสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์บัดสิไปบัด ค่าคอจะรอถ่าลูกสาวคอยในเด้อ
หายว่าอยู่ อยู่ขาเอื้อยอยู่บ่ลูก
ถ่าถ่าลูกสาวคอยก่อนแป๊บนึง
เพราะถ่ายลูกชายเพิ่นก่อน
ดีนะ
ฮะ
ลูกชายเพิ่นสิไปนั่น
เดี๋ยวก็
วัดข่อยกามาบัดชามหัวอยู่ พอตอนแรกข่อยว่าเพิ่นสิหน้า <laughs> เพื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยแบบแน่นอนจะเถื่อนนะ
เพื่อนบิวก็ได้ปะ
<laughs> ป้าจะปะ
เพื่อนบิว
ไปมาขายประตูให้ไป พาพ่อแม่น้องเอ้ย เพิ่นสิพาไปดินสวนสัตว์ว่าซะ สวนสัตว์อยู่มุกดาหารเนาะ ตอนนี้ก็ถาลูกสาวก่อนให้พี่น้องทางน้องเปลวให้พี่น้องเอ้ยถ้าว่า แม่บ่ได้ไปสวนสัตว์ก็สิบ่ได้ไปได้ดอกเพราะว่านานๆทีนะสิได้พาเพิ่นไปเบิ่ง สัตว์จักมีหลายเด้อบอกแม่เปลวก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อ โอ้อากาศร้อนเด้อให้พี่น้องเพราะว่าบ้านโคกเนี่ยฝนยังบ่ทันได้ตกจักเทื่ออยู่ให้พี่น้องเอ้ย ตกก็แบบตกบ่แห้งพอดีงี้ๆพอข้าว รถเพิ่นออกมาเลย เลยมาล็อกประตูเด้อข่อยล็อกมันเป็นได้ประตูเจ้าน่ะ ขึ้นรถขึ้นล่างไป ไปถ่ายอยู่เฮือนน้องอยู่นี่ โอ้เต็มรถบัด
ขี่เอ็ดขี่เป็ดเป็ดเป็ดมันปัดเป็ด
มีคนหนึ่ง
อายพันนะลูกอายพันแน่
อายพันยิ่งยิ่งยิ่ง
พันเหียดเด้อพันเหียด มันนี่แม่งามบ่
งาม
เอ้ย
งาม
ให้งามให้งามนั่นนี่ให้งามนั่น
แม่
นี่ อยู่เป็นอยู่เป็นลูกอยู่เป็น
เนาะ
เออลูกล่ะ
มีในกระเป๋าแม่เนาะ
ให้งามลูกให้งามอยู่ให้งามเลยนี่ อันนี้ดูอายเลยลูกอายบาก
อยู่งามบ่ลูก
ลูก
งามบ่
เออจะเป็นนะลูก
แอบนี่
เอ
แอม
ป้าจับดิป้า พี่แต่แอบแอบเดี๋ยวนี้
แม่สิรับอยู่บ่
มันขึ้นมาเลยใกล้ๆนะ
อันตัวไปส่งห้องอยู่เพื่อนมาเตียงทองเด้อ
เพื่อนยายุริ
เพื่อนยาอยู่ดีเด้อ มาถ่านอยู่พี่ เออเออ
ฉันอยากทำเหรอ อ่ะเดี๋ยวชื่อโดนัทมาฝากเลย
กำลังขึ้นมา
ชอบ อยากได้
ขึ้นมา
ได้แล้ว
ใจ ตำตำตำดังหมด
นี่กันก็มา
ฮะ
นะครับกัน
มันขึ้นมาเลย
คนครึ่งนะ
คนละครึ่งทาง
อ๋อ
ไว้กูว่านะ ฉันก็ได้นะ
ไปค่ะวนรถลงไปคนละเส้นทาง
เออโอ้พอไม่ใช่พอก็ขึ้นมาเอา
นี่ผมไปส่งป้า
เพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าบ่เนี่ย
พอลงไปส่งป้าเลยไม่ต้องไปเลย
พัชปอนไปอีบ่
เอามาแล้วมาเบิดแล้ว
อย่างวันแรกที่เป็นที่มันไว้มุกเลย
มาเบิดแล้ว
โอ้
อย่างนี้เพิ่นแอบอย่างนี้นี่
อยากแอบแอบเดี๋ยวนี้นั่นจะเป็นอย่าง
โมเมนเป็นอย่างดอกมันเป็นตาไว้
บ่สิลงมันสิทางปากเดี๋ยวมา
อยู่ไว้กำลังอ้อน
แอบได้
ไว้นี่ก็ไว้อ้อนไว้เนี่ย
นี่กำลังกินน้ำแม่แม่ ยังไงอี
มาแม่นุ่มนุ่ม
หาไอ้นนท์โทรมาเลย
ตายเมื่อยแล้ว
โอ้โอ้ยังเลยล่ะ
แม่
เออ เกือบแล้วสนอได้ขึ้นรถ <laughs> ไปย่างกินอยู่บ้าน
ป้าจะไปย่างกินไก่เนี่ย
อยู่
เพื่อนอยู่ดี
โย่เดี๋ยวว่าท่านแน่เนาะทำแล้ว
เอ๊ะแม่ แม่
อืม
แม่แม่แทนวะ
พอ
แม่นี่เทศนะจ๊ะ
แม่ เอื้อย
นี่ก็มานั่งเฮ้ยหมดนี่เฮ้ย
เอื้อย
ไม่ได้นั่งนะป้าเลยยืนในหัวใช่ไหมมึงแม่
น้อง
ถ้าจะได้ออกไปแล้วปากอ่ะกัดแขนที่ตายนี่ กินนมก็บอกให้นอนมานอนนะ
โอ้ย
ยืดกินอยู่
ใส่แม่ดิ แม่
ไอ้ลูกหลานเต็มรถอยู่
แม่วุ้น
ขับมุกเลย
สาวดิ
เด้อ
สาวปีสาว
อารมณ์บ่
ไปทางใด
ใส่หน้าดิ
แม่บ่
หน้า
ไปนะแม่
หน้าดี
แม่เอ้ยรับเด้อ
ว่า
ใส่
ไปหาดน้ำ
ใส่เอื้อยเดียวดิ
ได้แล้ว
ได้พอได้อยู่นะ
ใส่วีนะ มานี่ นะมีลูก
นั่งก็นั่งกินนมกันลูกเดี๋ยวแม่
ให้เอื้อย
เอากะ
ซีดีผม
ลงให้ลงอยู่ได้นะแต่ว่า เอ่อ
คนจะได้ของเล่นเนาะ
เนี่ย
อ่ะโอเคนะคะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น้องเปลวก็ไป้น้ำคือเก่าให้พี่น้องเลย
เอาให้เขาอีก โอ ยช่างนะเอา เอาเพิ่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้
ไม่ให้เขาอีกอยู่
แม่เคยดิน้ำติ้ม
อนะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
เก่ง
ซีเก่าก็เดิมกลับมา
โอ้ยเอื้อย
ไปสิดื้อ
ติดตามแบบชมซองแม่น้องเปลวนะพี่น้อง
จะมาไปแล้วไปชวนเพิ่น
เปล่า
ไป
เปล่า
สำหรับคลิปนี้
สิดื้อ
ของดินนี่นะเป็นอะไรของแม่เอื้อยดิเนาะ
ก็คำว่าสบายดี